สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับธรรมะธัมโมโง่กันอยู่ได้ไม่ได้เจตนาจะว่าใครแต่เป็นการตอกย้ำถึงความหลงของชาวพุทธทั้งหลายที่ไม่รู้ความจริงอันเป็นสัจจะรวมทั้งความจริงธรรมดาทั่วไปด้วยนะครับ ความจริงอันเป็นสัจจะที่ผมว่าคืออะไรครับก็คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าบัญญัติศัพท์ว่าอวิชชานั่นก็คือไม่รู้ว่าความจริงทั้งหลายนั้นสรรพสิ่งเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานะครับทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเปลี่ยนแปลงไปไม่สิ้นสุดนะครับความจริงสิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค้นพบเนี่ยครับมันคือกฎฟิสิกส์นั่นเองนะครับดังนั้นนะครับถ้าเราไม่รู้ความจริงเราก็จะติดยึดอยู่กับความหลงในความเป็นตัวเราหรือบางครั้งติดยึดอยู่กับความหลงที่เรารับรู้อยู่และเรายึดว่ามันเป็นอย่างนั้นนะครับเช่นนะครับชาวพุทธยึดอยู่กับวัฒนธรรมประเพณีซึ่งไม่ได้อยู่ในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับเป็นวัฒนธรรมประเพณีที่บัญญัติขึ้นในตอนหลังและกำหนดเชื่อมโยงไปเกี่ยวข้องกับบุญบาปบุญกุศลอะไรต่างๆก็ว่าไปทั้งๆที่หลักความจริงที่ควรจะพิจารณาได้นะครับว่าบุญกุศลต่างๆมีก็คือบุญกริยาวัตถุสิบนะครับหรืออกุศลกรรมบทสิบหรือกุศลกรรมบทสิบยังไม่ลงรายละเอียดนะครับก็ไปติดตามกันทีนี้พอเราพูดถึงความหลงเนี่ยนะครับสิ่งที่พาเราไปสู่ความหลงและก็ความยึดติดหรือความเข้าใจผิดหรือทำให้เกิดความโง่ต่างๆเนี่ยมันคือภาษานะนี่เข้าสู่ประเด็นที่เราจะคุยกันวันนี้ครับผมเรียนย้ำกับท่านผู้ชมมาตลอดนะครับว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ท่านทำไม่ได้อยู่สี่อย่างผมย้ำนะเรื่องที่พระองค์ท่านทำไม่ได้เนี่ยเป็นเรื่องที่ใหญ่มากเพราะอะไรฮะก็เพราะว่าพระองค์ท่านเป็นมหาบุรุษเป็นเอกบุรุษผู้ยิ่งใหญ่นะครับในจักรวาลนี้นะครับความยิ่งใหญ่ของพระองค์ท่านเนี่ยไม่ได้มาจากการเสกสรรปั้นแต่งหรือการสร้างของใครแต่มาจากความเพียรพยายามความมีเมตตากรุณาความตั้งใจอันยิ่งใหญ่ที่จะช่วยสรรพสัตว์ทั้งหลายสร้างบ่มเพาะมาเสียสงไขแสนมหากัปโอ้โหขี้เกียจจะไปลำดับความก็บอกโลกแตกดับไปสี่ห้าใบอะนะครับนั่นความยาวนานที่พระองค์ท่านทรงบำเพ็ญเพียรมาพระองค์ท่านเป็นผู้ที่มีญาณยังรู้นะครับอดีตอนาคตเรียกว่ารู้ทุกสรรพสิ่งในจักรวาลนี้เอาพูดภาษาง่ายพระองค์ท่านก็เปรียบเทียบว่าสิ่งที่พระองค์ท่านรู้เนี่ยเหมือนกับ ป่าไม้ทั้งป่า แต่สิ่งที่หยิบยกมาเนี่ยเท่ากับใบไม้ในกำมือ ทีนี้ใบไม้ในกำมือที่ว่าเนี่ยคืออะไรก็คือสิ่งที่พระองค์ท่านเอามาสอนนั่นเอง สิ่งที่พระองค์ท่านเอามาสอนเนี่ยนะครับก็คือ การมาบอกความจริงว่าเราไม่ได้เป็นตัวตนอะไรเราเป็นขีเราเป็นแค่สิ่งสมมุตินะครับ ที่เกิดขึ้นตามสภาวะธรรมชาตินะครับ เกาะติดกันระหว่างจิตนะครับกับวัตถุนะครับนั่นก็เรียกว่าคน เกาะติดกัน ลงไปต่ำอีกหน่อยเป็นเดรัจฉานหรือจะมีจิตอย่างเดียวแต่เกาะติดกับความยึดที่เป็นรูปร่างนะครับอันได้แก่เปรตนะครับอสุรกายสัตว์นรกและก็เทวดานะครับพวกนี้นะครับมีรูปแต่ไม่ได้มาจากวัตถุหรือดินน้ำลมไฟเป็นองค์ประกอบเป็นรูปที่ผูกยึดขึ้นนะครับเรียกว่าโอปาติกะทีนี้ ที่ผมพูดเมื่อสักครู่เนี่ยครับว่า ภาษาเนี่ยนะครับมันเป็นตัวลากไปสู่ความหลงผมก็ย้ำต่อไปอีกว่าภาษาเนี่ย มันเป็นสิ่งสมมุติก็เลยต้อง ย้ำ เรื่องว่าพระพุทธเจ้าทำไม่ได้สี่อย่าง มหาบุรุษผู้ยิ่งใหญ่นะครับหนึ่ง เปลี่ยนกฎแห่งกรรมไม่ได้ เพราะกฎแห่งกรรมมันเป็นธรรมชาติ สอง อิทธิฤทธิ์ที่พระองค์ท่านมีไม่สามารถไปใช้ให้ใครเนี่ยนะครับบรรลุธรรม ตามคำสมมุตินะหรือ ไปบันดาลให้ใครหลุดพ้นไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดต่อไป นะครับ เราจะใช้คำว่าบรรลุธรรมหรือหลุดพ้นอะไรก็ตามแต่ สามไม่สามารถที่จะสอนคนที่ไม่มีบุญต่อกันได้และข้อสี่ย้ำอยู่เรื่อยพระองค์ท่านไม่สามารถใช้ภาษานะครับมาแทนค่าสภาวะธรรมผมย้ำเวลาพูดเรื่องเปรี้ยวเรื่องเค็มเรื่องหวาน นะครับว่าน้ำตาลตะโนดนะน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายผลไม้หวานหรือสิ่งที่เป็นของหวานต่างๆเนี่ยนะครับมันหวานแต่ไม่มีใครสามารถที่จะอธิบายได้ว่าความหมายของคำว่าหวานเนี่ยของแต่ละอย่างเนี่ยมันคือยังไง แต่กินแล้วรู้ไหมรู้นั่นแหละครับปัจจตังที่รู้อยู่ในใจก็แสดงว่าเห็นไหมภาษามันมีข้อจำกัดภายใต้ภาษามีข้อจำกัดเนี่ยนะครับมันก็มีความสำคัญของมันเพราะถ้าไม่มีภาษา ก็ไม่มีเรียกว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าที่มาอธิบายเรา ว่าสิ่งสมมุติหรือสรรพสิ่งทั้งหลายในจักรวาล สรรพสิ่งทั้งหลายที่อยู่ภายใต้กลไกธรรมชาติมันเป็นอย่างไรไม่มีภาษาก็ไม่ได้ นะครับ ต้องมีภาษา แต่ภาษาก็แทนค่าไม่ได้ร้อย ตามที่ผมว่านะครับกลับกันอีกนะครับ อีภาษาเนี่ย เมื่อเราไม่เข้าใจใน ความหมายของความเป็นจริงหรือไม่พยายามจะเข้าใจให้ทะลุไปในความจริงในธรรมชาติเราก็จะไปติดยึดกับภาษาไอ้ตัวติดยึดนี่แหละครับมันเป็นตัวขัดขวาง นะครับการหลุดพ้นเพราะมันพาเรายึดอ่ะเมื่อพายึดจะหลุดพ้นได้ไง เช่น ภาษาที่เราใช้กันว่าถ้าจะหลุดพ้นนะไม่เป็นว่ายตายเกิดต่อไปต้องศีลสมาธิปัญญา ซึ่งผมพูดมาเรื่อยคำว่าศีลมันมีมันเป็นถ้อยคำว่าศีล สมาธิมันก็มีถ้อยคำว่า สมาธิปัญญาก็คือถ้อยคำว่าปัญญาแต่ความจริงมันคืออะไร ความจริงมันคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าต้องการสอนให้กระบวนการตามธรรมชาติของจิตเนี่ยมันโปร่งใส นะพระองค์ท่านก็พยายามจะไปหาข้อบัญญัติมาหรือคำสอนเอ้ย ถ้ามึงจะไม่ให้โปร่งใสมึงอย่าไปเบียดเบียนคนอื่นการเบียดเบียนคนอื่นไม่ว่าด้วยกายวาจาใจนะกุศลกรรมที่ต้องทำหรืออกุศลกรรมบทอย่าไปทำนะ ถ้าทำแล้วเนี่ยใจมันจะวุ่นวายมันก็ไม่โปร่งใสแล้วไอ้นี่ก็มีคำจำกัดความว่าศีลสมาธิโอ้โหสมาธิสติมาพูดเลยนี่ก็แปลความไปมาติดยึดประเพณีคำสอนมานั่งสมาธิอะไรความหมายจริงๆก็คือเมื่อจิตใจเนี่ยนะมันไม่ไปทำอะไรให้มีเครื่องมายึดมาเหนี่ยวแล้วเนี่ยนะครับใจมันก็จะรู้สึกว่างขึ้นอ่า พอว่างเสร็จนะครับก็ปัญญาปัญญาก็คือการใคร่ครวญและเกิดและเข้าใจความจริงมันก็เป็นภาษาอีกเอาล่ะ พอเราติดยึด อะไรต้องศีลสมาธิปัญญาศีลเหรอศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลร้อยยี่สิบเจ็ดพระองค์ท่านเป็นแบบนั้นมันปรับเปลี่ยนไม่ได้ไอ้นี่ผิดแล้วสมาธิต้องอย่างโน้นไอ้นี่อาจารย์ฉันสอนไว้เดินจงกรมอาจารย์ฉันสอนไว้ทำมือแกว่งอาจารย์ฉันสอนไว้นั่งเฉยๆพุทโธอะไรโน้นก็ไปอีกเพราะเราไปยึดแล้วเราไม่ได้ไปทำความเข้าใจในข้อเท็จจริงที่ผมพยายามเรียนอยู่เรื่อยว่าเฮ้ยเราต้องดูสภาวะจิตว่าจิตมันมีศักยภาพยังไงมันทำงานมันยังไงพูดนะครับไปดูคลิปย้อนหลังตอนหลังเนี่ยได้เลย ทีนี้ปัญญาก็แบบเดียวกัน ทีนี้ที่มัน หนักเนี่ยนะครับพอเรายึดติดกับคำมันเนี่ยผมจะให้ลงลึกว่ามันเนี่ยนะติดยังไง นะมันติดยังไงเช่น นะครับกระบวนการการทำงานของจิตผมเรียนเลยว่าเราจะรู้เลยว่าตาหูจมูกลิ้นกายและใจใจคือกระบวนการความคิดมันไปสัมผัสรูปรสกลิ่นเสียง และภาษาที่เรียกว่าธรรมารมณ์ธรรมารมณ์ก็คือความคิดอีกความคิดที่คิดไปถึงอดีตเรื่องที่เราจดจำไว้หรืออนาคตเรื่องที่เราจินตนาการขึ้นในสิ่งเหล่านี้นะครับเราไม่สามารถที่จะคิดไปเรื่องอดีต หรือจินตนาการไปเรื่องอนาคตได้เลย ถ้ามันไม่มีภาษาท่านผู้ชม ใคร่ครวญดูนะครับ ว่าเวลาท่านผู้ชมจะคิดอะไรเนี่ยมันต้องคิดมาเป็นภาษา เหมือนอย่างที่เคยพูดเอ้ยบางคนไปอยู่เมืองนอกนานๆฝันเป็นภาษาอังกฤษหรือฝันเป็นภาษาไทยมันแบบเดียวกันเวลาความคิดเนี่ยมันคิดมาเป็นภาษาเอ้ฉันจะไปนั่นไหมฉันจะไปนี่ไหมฉันจะกินไอ้นั่นฉันจะกินไอ้นี่ไหมทีนี้ฉันจะไปนั่นไปนี่ฉันจะกินไอ้นั่นฉันจะกินไอ้นี่ฉันชอบไอ้โน่นไม่ชอบไอ้นี่เนี่ย มันมีภาษาอันเรียกว่าภาษาสมมุติไปแทนค่าสิ่งนั้นๆเข้าใจไหมนะมันเป็นแบบนั้น นะครับ พอมันเป็นแบบนั้นเนี่ยเราก็จะจดจำมันไว้พอจดจำมันไว้เนี่ยนะ เราก็จะเอาไอ้ภาษาเหล่านี้มันมาปรุงแต่ง ฉันไม่ชอบไข่ นะฉันไม่ชอบผัก ความจริงฝรั่งไม่ได้เรียกผัก พี่น้องมุสลิมก็ไม่ได้เรียกผักหรือภาษาตาม ไปแอฟริกาอะไรรัสเซียอะไรก็เรียกไปคนละอย่าง แต่ความหมายมันคือสิ่งนี้ อ่ะทีนี้เนี่ยพอมันยึดกับคำว่าผักยึดกับคำว่ารถว่าบ้านว่าโน่นว่านี่ไอ้ตัวยึดเนี่ยนะมันก็จะ เอามาผูกกับอะไร มันจะต้องเอามาผูกกับอุปทานความเป็นตัวเราด้วยท่านผู้ชมสังเกตเลยนะครับ ว่า สิ่งที่ท่านผู้ชมเอามาคิดปรุงแต่งเนี่ยนะมันต้องมาจากสิ่งท่าน ที่ท่านผู้ชมเนี่ย จำเอาไว้ท่านจะจำเอาไว้จำอะไรจำตั้งแต่หน้าตารูปรสกลิ่นเสียงไปจนถึงความรู้สึกชอบไม่ชอบต่อสิ่งนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่เราจำตามกระบวนการการทำงานของจิตนะครับก็คือขันธ์สี่เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นเองอันนี้คือกระบวนการทำงานของจิตที่ผมอธิบายอยู่เสมอและมีอีกด้านที่ทำงานคือสติที่คอยดึงแต่เรากลับมาเลยครับว่า เน้นกันเรื่องภาษาเนี่ยเพราะฉะนั้น เวลาท่านผู้ชมจะติดยึดอะไร ก็มันมีภาษา ที่แทนค่าสิ่งนั้นไม่ติดยึดอันนี้ไม่สวยไอ้นี่สวย ไอ้นี่หวานไอ้นี่ไม่หวานเห็นไหมมันมีภาษาถ้า เราสามารถทะลุภาษาไปได้นะเราสามารถทะลุภาษาไปได้อ๋อไอ้นี่มันเป็นเช่นนี้อ๋อไอ้นี่มันก็เป็นแบบไอ้นี่เป็นแบบนี้เห็นไหมคำว่าอ๋อไอ้นี่มันเป็นแบบนี้เนี่ย มันจะเป็นกลางๆแหละนะมันจะเป็นกลางๆและสิ่งที่ผมบอกว่าเวลาเราไปจำไว้เนี่ยเราจำด้วยภาษาแล้วมันจะผูกกับตัวเรานะภาษาว่าเราชอบไอ้นี่ไม่ชอบไอ้นี่เราเกลียดไอ้นั่นเรารักไอ้โน่นไอ้รักไอ้นี่ทุกอย่างมันมีตัวเราไม่มีภาษาเนี่ยไปผูกหมดวันไหนที่ท่านผู้ชมนะครับฝึกฝน นะครับสติเรียนรู้และทำความเข้าใจให้จิตมันเป็นกลางๆไปเรื่อยๆรู้ไปเรื่อยๆดูและเข้าใจไปเรื่อยๆท่านจะทิ้งภาษาไปเรื่อยๆและสิ่งที่จะเกิดกับท่านอีกอันหนึ่งนะครับท่านจะทิ้งความจำอย่ากลัวเป็นคนขี้ลืมลืมมันให้หมดแต่ใคร่ครวญคิดให้เป็นอยู่เสมอ อย่าไปจำนะฮะอย่าไปจำทิ้งมันสิ่งไหนอยากจำก็ใช้จิตสั่งการว่าเราจะจำสิ่งนี้ไว้นะเพื่อประโยชน์ในการที่จะทำโน่นทำนี่แต่ไม่ใช่เป็นความจำทางด้านอารมณ์อารมณ์เกลียดอารมณ์รักอารมณ์ใคร่อารมณ์ตามแต่ที่เราไปจำไว้ ไอ้พวกนี้มันจะเป็นภาษาที่นำพาให้จิตเราเนี่ยนะครับยึดติด และก็ไม่หลุดไม่พ้นอันนี้แหละครับคือคำอธิบายว่าภาษามันเป็นอุปสรรคในการหลุดพ้นแต่ไม่ใช่มันไม่เป็นประโยชน์เพราะถ้าไม่มีภาษาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ สั่งสอนเราไม่ได้เช่นกันนะครับพิจารณาเรื่องนี้เข้าใจก็ หวังว่า นะครับท่านผู้ชมจะเจริญในธรรมอนุโมทนาบุญทุกท่านครับสวัสดีครับ